สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางเลขแม่เขียวน้อยนะครับในงวดก่อนเพิ่นให้เข้าสองแปดนะครับเป็นเลขคลอดลูกอยู่บ้านนะครับวันนี้เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้องฝันว่าได้ไปไหว้ปู่เศียรพ่อแก่นะครับได้บัตรคิวที่เท่าใดนะครับแล้วก็เพิ่นฝันว่าใดลองไปติดตามกันเลยครับครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาก่อนอื่นก็มาติดตามแม่เขียวให้เพื่อนบ้านเหมือนเก่าเนาะ
ค่ะ
เป็นวันวันพุธด้วยป่ะนะพุธที่เคยไม่เคยสุดสามสิบเนาะ
วันที่สามสิบ
ก็มี เอฟ ซี ฝากมาให้ด้วยนะครับก็สิมีป้านิดนะครับโอนมาสองร้อยนะครับ เอฟ ซี ไม่ออกนามห้าร้อยนะครับแล้วก็มีคุณปียนุชเนาะสองร้อยบาทคุณนงลักษณ์สองร้อยบาทนะครับอืมรวมเป็นพันเอ็ดนะครับเป็นพันเอ็ดเด้อนะครับไม่เกี่ยว
จ้ะ
อืมเอาฝากก้อนค้างไว้หนึ่ง
สาธุ
<laughs> ที่ว่าว่ามีเงินหน่อยเบิดแล้ว
ค่ะ
นะครับอืม
ขอให้เงินนี้ย้อนกลับไปหาผู้ที่ให้มาเด้อจ้ามื้อนี้ขอให้ได้ขึ้นไปสี่ตัวตรงๆโลดเด้อสาธุ
อืมเฮ้ยคือว่าพักเลยเลยฝันดีไปนั่นเจ้
<laughs>
ฝันได้ชี้ตัวอีกเลยเจ้
มันได้สี่ตัวเลยงวดนี้
เจ้นะครับ
จ้ะ
เอาลองถามว่าฝันไม่เขียวนะแม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
ว่าวันนี้เพิ่นฝันจังไดมีที่มาเป็นจังไดเอาเอ้ยเอาฟังนะฝันจังได
อันมื้อคืนนี่เนาะอันไปเห็นไปเปิดเบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะก็ไปเบิ่งใน TikTok นี่ล่ะก็เลยเห็นอันว่าพ่อแก่เงินล้านนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เขาเลยก็เลยเขาเลยเห็นว่าผู้ใดก็บอกว่าลองท้าเพิ่นลองท้าลองขอในออนไลน์ลองท้าลองขอในออนไลน์บัดนี้ก็เลยลองพิมพ์แล้วก็เขียนเลขเข้าไปแปดหนึ่งหนึ่งแปดว่าคันลูกถูกสี่ตัวนี้ลูกสิไปครอบครูว่าซั้นเลยบัดนี้ก็ก็เลยเซาเบิ่งโทรศัพท์เลยปิดโทรศัพท์เลยฝันเด้บัดนี้ก็เลยฝันว่าอั่นลูกชายอั่นพาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปครอบครูเพิ่นอีหลีบัดนี้ไปไปแล้วคนหลายหลายเลยได้ไปบัตรคิวที่สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบัตรคิวป๊าดคือโดนแท้เพิ่นเลยว่าบ่โดนก็คราวเดียวบัดนี้ก็บ่โดนอีหลีพอว่าจั่งซั้นก็ฮอดคิวเจ้าของเลยบัดนี้
อืม
ก็เลยได้เข้าไปครอบครูเลยบัดนี้
ไม่ฝันนะ
เออเลยได้เข้าในฝันนั่นเอาจั่งใดจั่งท้าเพิ่นพอท้าเพิ่นจั่งใดไปฝันเห็นเพิ่นท้าว่าให้ลูกอั่นคันศักดิ์สิทธิ์จริงคันแน่จริงอะให้ลูกถูกเลขสี่ตัว
อืม
ลาววันพุธแปดหนึ่งหนึ่งแปดเด้อว่าซั่นเลขท้าเด้นี่
อืม คือท่านี่เสี่ยงเนาะ
เลขท้าเรื่องจริงแม่นบ่ได้บ่ได้ฝัน
เพราะ เพราะว่าเห็นใน TikTok เนี่ยเขาเขียนว่าผู้เพิ่นให้มาเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปดว่า
แม่น
ให้ลองเบิ่งเขาว่าสิบ่
เออเพิ่นเลยว่าให้ลองท้าลองเบิ่ง
อืม
ว่าซั่นอาจสิเป็นเลขหางประทัดหรืออิหยังนี่ล่ะของเขานี่ล่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดแม่น
อืม ของเขาเจ้า โอ้ของเขาเจ้าเนาะ
เขาเจ้าก็เลยว่าลองขอลองท้าลองเบิ่งว่าซั่นผู้ใดมีโชควาสนาต่อเพิ่นอีหลีอั่นสิได้ไปเป็นลูกศิษย์สิได้ไปหาเพิ่นมันก็สิถึได้ดอกเพิ่นว่าก็เลยลองท้าทางออนไลน์ก็เห็นแต่คนว่า
อืม อืม
มีโชคทางออนไลน์ค่ะท้าทายมาอิหยังก็เลยลองอะนะนั่นล่ะ
เออ ไปลองเขาเบิ่ง
แม่นเลยลองเบิ่ง
อืม ตกขึ้นมาฝันแล้วว่าติ
มาตกกลางคืนมาเลยฝันอันนี้อันเราท้ายามมื้อวันเนาะ
ครับ
นั่นล่ะบัดนี้ตกกลางคืนมาเลยมาฝันฝันว่าได้ไปหาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ไปกับลูกชายลูกชายพาอั่นขี่มอไซค์คันของมันนั่นล่ะไป
ทะเบียนหยังเลยมอไซค์
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์มันก็แปดศูนย์แปดสามก็สี่ตัวอีก
อืม
แต่ว่าเลขบัตรคิวที่เพิ่นให้มานั่น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืมในเลขสามชุดนี่มักตัวใดก็มู่เลย
ในเลขสามชุดนั่นก็หนักอันที่มักนั่นก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดละเลขที่ว่าท้าทายเพิ่นนั่นล่ะ
อืม ขึ้นขึ้นมากเลยท้าทายเนาะ
แม่น
อืม
มักเลขท้าทายแต่ว่าบัดนี้เลขบัตรคิวนั่นก็แล้วแต่
อื
เอฟ ซี สิพิจารณาเอา
ม ครับชอบเนาะเอามันชอบเลย
จ้ะชอบชอบนั่นน่ะ
ชอบมันตัวนี้ตัวนี้คือบัตรคิวที่
แม่น
พระเป็นผู้ยืนให้เห็นบ่ในฝัน
แม่นพระเป็นผู้ยื่นให้พระลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนั่นล่ะ
อืมมีผู้ยืนให้สามสามเจ็ดเก้าเนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าเลขขี่รถไปกับลูกชายนี่ทะเบียนรถเนาะ
ทะเบียนรถมอไซค์ของมันนั่นล่ะ
แปดแปด
แปดศูนย์แปดสาม
เออแปดศูนย์แปดสามเนาะอายุลูกชายเท่าไหร่ครับ
อายุลูกชาย
สามห้า
แม่นไอ้กันยานี่สามกันยาสามสามนี่
แม่นบ่ อืม
อีกสองเดือนเดือนหน้าก็สิงหาเนาะ
เต็มเลย
สิเต็มสามสิบห้าเป๊ะ
อ๋ออ๋อเติมสามห้าเนาะ
เพราะว่ามันเกิดสองห้าสามสาม
ครับโอ้ยที่เว้าถึงอายุนี่บ่แม่นหยังเด้อครับเพิ่นเคยฝันเกี่ยวกับลูกเพิ่นนี่ล่ะว่าลูกสิให้โชคเนาะผู้นี้เนาะ
แม่นก็ผู้นี้ล่ะก็
มันก็ออก
มันก็มาออกเทิงลาวสตาร์ออกเทิงลาว
นี่เด้ สองห้าสามสาม
อือฮึฮะ
เออเออแม่นนั่น
เริ่ม
นี่เด้เนาะ
เข้าเข้าตัวหน้าเลยบ่ต้องไปตีเลยบ่
นี่เด้
อืม
ต้องอันนี้เลย
ที่ว่าสามสามมันมีอยู่
อืม
แล้วเอาสุดท้ายแล้วมันออกนะเขาไปออก
ที่มันเออที่มันบอกว่าอั่นแม่โจ้บ่เคยอั่นเฮ็ดอิหยังให้แม่เลยโจ้สิให้โชคแม่
อีหลีเนาะตอนเนาะ อืม
นั่นล่ะ
แล้วมาออกอายุ
มันเลยว่าซื้อเอาโลดอั่นอายุกับพ.ศ. เกิดโจ้มันเลยว่าจั่งซี้นั่นล่ะเราก็เลยได้ซื้อ
เออ อืมเอาไงคือสองพันเท่าไหร่ก็
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
สองพันห้าร้อยสามสิบสามอายุสามห้า
เกิดวันที่สามกันยาสองห้าสามสาม
อืม
เต็มสามกันยานี่อีกเดือนกว่าๆนี่อีกเดือนหนึ่งกับอีกสามมื้อแม่นสิเต็มสามห้าเป๊ะ
อืม นั่นสิบสามห้า เอาจะเอาสามสี่เนาะ
จ้ะ
สามสี่อย่างสามห้าเนาะนะครับเอานะครับว่าไปกับสิไลตัว
แม่น แม่น
เจะว่าไปซื้อดอกเพื่อพี่น้องถามมา
<laughs> เว้าไปซื่อล่ะ
<laughs> นะครับ
นี่เด้สามสามเนาะมันก็มี
อืม
แม่นมันมีในตัว
เพราะว่า
มี
แล้ว
เพราะเป็นอย่างที่มันก็เคยออกเขาก็จะถามเนาะแต่ว่าเลขรถมอไซค์หลายเที่ยวเด้ที่ที่เขาฟันน้ำเลยที่เกี่ยวกับมอไซค์มักจะออกมอไซค์เด้ออันนี้มอรวยมักมอไซค์เด้อ
หมอรวยเออหมอรวยวงวงมอไซค์ก็ได้หมอ
มอเตอร์ไซค์มักเลขรถเลยว่ะ
ว่า
รวยมักวงเลย
ว่าแล้วก็สิชอบซื้อละเออ
เออ
เพิ่นมักมอเตอร์
กันเนี่ยนะ
นั่นล่ะ
ไซค์
หมอรวยชอบ
อืม
<laughs> เออ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นี่ก็น่าสนใจอยู่
อืมแต่ว่าเลขบัตรคิวว่าบ่มัก
ก็ก็ต้องเอาเนาะเพราะเขาบอกเขาเนาะ
กัน แม่นเว็บเขาเว็บมันปิดแหม
เออ
เว็บเอื้อยมันปิดแหม
เรียบเลย
เออยังฝากเลี้ยงเว็บ
เอ้ปังเลย
เขา เอานะครับก็สิว่าเนาะ
เลขรถ
ได้คิวผู้ได้มาเก่าคิวเนาะ
ค่ะ
ผู้ได้มักรถกับรถแต่ว่ามารถมักรถสังเกตแล้วจำงวดได้ว่าที่ไม่เขียวว่าอันเพิ่นให้ป้ายแดง
เออๆ
ไม่เขียวกับกับผู้ใดก็กับสามีบ่
แม่นขี่
ที่ขี่รถขึ้นไปอันป้ายเฮียน
จ้ะขี่
อันแรกๆแล้วมันออกกันเลขมอไซค์เด้
แม่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออมันออกมอไซค์กว่านั้น
เออนั่นล่ะ
มีมีหลายเที่ยอยู่ที่ฝันลักษณะขี่มอไซค์ไปน่ะ
แม่น
มักออกมอไซค์
กับฝันพาตะวันไปล้มก็ออก
มอไซค์เนาะ
เออมอไซค์คันนี้ล่ะแต่ว่าอั่น
มันมักออกเลขรถ
ตัวอันนี้มันคนละคัน
บ่แม่นคันนี้เดะคันของลูกชาย
เออเออเออ ครับอันนี้คันของดูไส้
ค่ะ
ที่ขี่ไปเออพอแก้เนาะ
จ้ะที่ขี่ไปหาพ่อพ่อแก่เงินล้าน
แปดศูนย์ อืมคือแปดศูนย์แปดสามเนาะ
จ้ะห่าเที่ยเพิ่นให้ให้เงินล้านเราอีหลี
เอานะครับก็เลยสิแนะนำว่า เออแนะนำว่านี่ส่วนใหญ่ไม่เขียวฝันขี่มอไซค์ไปใส่เลยหนึ่งก็มักออกมอไซค์เนาะบ่อยากให้ถิ่มในเรื่องมอไซค์น่ะแต่ว่าให้ผู้ได้มักเรียกไปเสี่ยงกันอันก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
จ้ะ จ้ะ
เลขคิวกะที่เพิ่นพาเพิ่นให้ก็ต่างหากเนาะ
จ้ะเลขบัตรคิวที่จะไปครอบครูเพิ่นน่ะที่เราเรียงคิวถ้าเข้าไปนั่น
อ่ะ ครับผม
ว่าคนโอ๊ยหลายเพิ่นเลยว่าโอ๊ยคือได้คิวหลายแท้โดนฮอดแท้บ่โดนเพิ่นว่าก็แม่นคิวเจ้าของเลยแหมพอเพิ่นว่าบ่โดน
อืม ครับอ่า
ก็แม่นถึงถึงคิวได้เข้าไปเลยแหม
นะครับเอาตามนี้ได้นะครับ
นั่นล่ะ
เป็นเรื่องแปลกอยู่เนาะ
นั่นแหล้ว
เออไปเบิ่ง TikTok ไปเห็นน้ำเพิ่นท่าท่าออนไลน์ก็ได้ว่าแต่ได้ลองเบิ่งนะครับเลขที่ท่าคือแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับปัดตรงขึ้นมาฝันว่าได้ไปหาพริลีแต่ว่าลูกชายพาไปขี่รถไปน้ำกันเป็นทะเบียนรถแปดศูนย์แปดสาม
แม่น เลขทะเบียนรถมันเอง
อืม ไปฮอดวัดหลวงพ่อเลยพาเพิ่นเลยเอาคิวให้ สามสามเจ็ดเก้านะครับเลขหลายตัวหมอรวยหรือบ่ตัดพี่น้องผู้ใดอยากตัดก็ตัดเอาเด้อนะครับแล้วแต่พี่น้องว่าพี่น้องอยากมักคิวสิมักเลขก็ไปเสี่ยง
จ้ะ
หรือสิเลขรถนะครับก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะ
มีแต่เลขสี่ตัวเบิดเลย
อืม
เออสี่ตัวเนาะอืม
ครับผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอาก็อยู่กับดวงเฮาดอกนะครับผู้ใดมีโชคก็จะเรียกถือเองเนาะบ่ได้เรียกบ่เทกก็จะดวงเฮาล่ะไปเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ดวงอ่ะ
เออนะครับ
นั่นแหล้ว
มันฝันอะไรเฮาก็ว่ากันซั่นเนาะไม่เขียวเนาะ
จ้า อัน อันหนึ่งมันเรื่องจริงเนาะ อันหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เรื่องท้านั่นคือเรื่องจริง
อืมฝัน ให้เฮามักฝันนี่คือคิวเลยกับรถ
จ้า คันมัก
อืม
คันมักความฝันก็คือเลขบัตรคิวกับเลขรถมอเตอร์ไซค์สองอย่าง
อืมเท่านั้นเนาะ
จ้า
เลขที่เฮาเห็นใน TikTok เฮา
ท้าเพิ่น
ลองท้าเบิ่งคือเขาจะว่า
แม่น มันมัน มันเด้งขึ้นมา บัดนี้ก็เลยท้าเบิ่งกันนะซั้นดอก เขาว่าใคร
อืม
ใครไม่เชื่อก็ลองท้าดู
อืม
ท้าทายทางออนไลน์ก็ได้
อืม
นั่นล่ะก็ลอง เอฟ ซี ก็ ก็สิผ่านหูผ่านตาคือกันอยู่ตั่ว อั่น
นี่ก็
พ่อแก่เงินล้าน
พอแกงกันล้านเนาะ
อยู่วัดอยุธยาบ่
โอ้ยมันจะสิไปฟันเห็นอย่างนี้แต่สิไปหาอย่างเดียวไปว้ายไกลกระดอนละอยากไปย่าแล้ว
นั่นแหล้ว คันบ่แม่น อั่น เอ้า คันได้เงินล้านก็สิ
เออ อันนี้ก็ลากันสิไปเราเจ้
เนาะ
เงินแสนเนาะ
จ้า เงินแสนนี่ล่ะ
เอานะครับตัวผู้ใดมากผู้ใดก็เรียกเอาเด้อนะครับเออก็จะสรุปเนาะ
ค่ะ
สรุปว่าไม่เคี้ยวนี่นะครับไม่เคี้ยวเห็นใน TikTok เห็นอัน
ค่ะมันเด้งขึ้นมา
พอแกงเงินล้านเด้งขึ้นมานะครับในนั้นเขาท้าว่าเลขจะมาแปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่โต
แม่น
เป็นเลขลูกปูของปูเนี่ย
เลข คิดว่าเลขหางประทัดที่เขาเจ้าบวงสรวงว่ะ
อืม ครับเขาเจ้าก็เลยท้ามาก็เลยของเลยลองท้าเบิ่ง
เอื้อยนี่ล่ะเลยท้า
โอ้เพราะว่า
ท้าเข้าไปทางออนไลน์ว่าหากศักดิ์สิทธิ์จริง ให้ถูกเลขลาวสี่ตัวนี้มื้ออื่นเด้อ จั่งสิเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริง เอื้อยเลยว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
อืม เออไทยเนาะ
<laughs>
เอาเรียกว่าจังไรก็ยังไม่เบิ่งเนาะ
จ้า เลข เลขคันมันออกสี่ตัวนี้จั่งสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่านี่ล่ะ อั่นท้าทายเพิ่น
ครับ เลขที่เอาไปท้าทายเลขที่เสี่ยงนี่คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ
ตกกลางคืนมากกับมาฝันว่าได้ไปกับลูกไส้ขี่มอไซค์ไปนะครับ
ค่ะ
ขี่เขาเดียวกันฮอดเลย
คราวเดียวก็ฮอด ขนาดขี่มอไซค์บัดยาม
มอไซค์นี่
ยามกลับมาก็คราวเดียวก็มาฮอดเรือน
แปดศูนย์แปดสามนะครับเนาะ
จ้า
แต่ว่าไปฮอดปั๊บเนี่ยพาเพิ่นเลิกคิวให้สามสามเจ็ดเก้านะครับเอาตามนี้เลยนะครับอืมอืมเอานะครับนี่ละตามนี้เนาะมันหลายก็เลยบ่ตัดให้พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอา
จ้ะ
ในเลขสี่ตัวสามคู่นี้นะครับเนาะอืม ก็สิมีในจิตในใจดอกพี่น้องมักตัวใดเนาะ
จ้ะ
อืม
อั่น แปดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นเลขจริง
แต่ว่า แม่เขียวนี่คิดว่าเพิ่นมักเลขเสี่ยง
จ้ะ มักเลขเสี่ยงมักเลขท้าเพิ่น
หนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยเนาะ พี่น้องเพิ่นมาคิวที่พาเพิ่นเอาให้กะตัวนี้เด้อนะครับสามสามเจ็ดเก้าส่วนเลขรถขี่ไปในแปดศูนย์แปดสามเนาะเลขรถก็ระวังไว้เด้อนะครับ
หมอรวยชอบ
คือว่าเลขรถออกไป
มันมักเลขรถ
<laughs>
มันมักเลข
บ่ได้มักแต่ว่ามันมันเคยเป็น
มันมักออกเลขรถ
แม่น
มันเคยมักไงขี่รถไปอันนั้นอันนี้นำไปมันหลอนเลขรถแล้วรถเรื่อยอยู่อืมก็เลยว่าระวังไว้เนาะให้เกี่ยวกับรถไปเนี่ยเอาช่วยๆมันมันเด้อนะครับขอบคุณมีเขียวอะไรที่แบ่งปันเนาะนะครับก็
สา ธุ ขอให้มีโชคกันเด้อมื้อนี้
ขอบ ครับ เอฟ ซี ส่งมาให้กับฮอดแล้วเด้อนะครับอืม
จ้า ฮอดแล้วฮอดมือแล้วจ้า
ครับ ข้างร้อยหนึ่งวันหน้าถือเลขได้ยังมาให้
<laughs>
<laughs> อาโชว์มันมันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ